ค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะเป็นจั่งใดอ้ายน้องสุผู้สุคนสำบายดีบ่
มาพี่น้องคะมาเก็บเอาผักไปกินจ้า ยายลินสิเอาอันผักอุ้ยออกจากหมองนี้ก่อน โอ้งามคัก เก็บผักกาดจอนไปขายตลาด พี่น้องเอ้ย คือพอสมัยอันใช้ชีวิตอยู่อุดรค่ะ เป็นแม่ค้าขายของนำตลาด ตลาดนัด ทุกหม่องทุกแก่ อยู่เมืองอุดรไปหมด ตลาดเงินแซ่ตลาด อัน <coughs> ไทยอีสาน ยามมื้อแลงก็ตัดผักจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ตัดผักแล้วก็ เอามามัดเนาะค่ะเนาะมัด ตากน้ำหมอกไว้เด้พี่น้อง ตากน้ำหมอกไว้ให้มันสดยามมื้อเช้ากับ อาศัยอันนั่งรถสามล้อเพิ่น ไปตลาดเช้าแต่เช้าเช้า ได้ผักแหน่ได้บักหอยแหน่ไปขายค่ะพี่น้อง พอได้เงินมาซื้อ กับข้าวสู่ลูกกินสมัยอยู่อุดร ยายลินลำบากลำบากอยู่อุดร อัน บ่มีเงินมีทองสิมาทำมาค้าขาย ยายลินก็ไปจับเสือมือเปล่า อยู่ตลาด เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายลินสิมาเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อว่า <laughs> ยายลินจับเสือมือเปล่ายายลินเฮ็ดจั่งใด <laughs> เด็กๆรุ่นใหม่อาจสิอาจสิบ่รู้ว่าจับเสือมือเปล่าคืออิหยังเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย ชีวิตช่วงหนึ่งที่อยู่จังหวัดอุดรธานีพี่น้องเอ้ย ใหญ่อยู่นั่นยายลินใหญ่อยู่อุดรค่ะพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าเกิดอยู่นั่นดอกค่ะยายลินก็เกิดอยู่ชัยภูมินี่ล่ะ แต่ว่า ชีวิตเริ่มต้นอยู่จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเบิ่งแหน่ <laughs> กาด กาดอดอ้วนอวบอวบ โอ้ยโอ้ย แมงบ่งใหญ่ เฮ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง ตาสั่ง ความทงไปทั้งพุด ค่ะ เรื่องเล่าการสู้ชีวิต ของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายลินอันได้จังหวะดีๆยายลินสิมาเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อ ยายลินเข้มแข็งอยู่ได้ซุมื้อนี้มีสติมีความอดทนแก้ไขปัญหาชีวิตได้ซุมื้อนี้ กะชีวิตเริ่มต้นมาจากจังหวัดอุดรธานีนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะคิดฮอดเมืองอุดร ยายลินยายลินอยู่อุดรยายลินติดค่ะพี่น้อง ติดชีวิตทำมาค้าขาย ยายลินคนชัยภูมิเว้าบ่ได้เป็นสำเนียงนี่เด้อพี่น้องเพิ่นว่ายายลินงัวลืมตีนพะนะ <laughs> ยายลินไปอยู่อุดรสิบปียายลินก็เว้าสำเนียงออกชัยภูมิแหน่อุดรแหน่ บ่ได้ทั้งหมดค่ะ โอ้ได้หลายบาทย้อนอยู่เด้อล่ะพี่น้องค่ะ คุณน่ะ ได้หลายบาทอยู่เด้อพี่น้อง สมัยตะกี้เนาะค่ะเนาะอันกำละห้าบาท กำละห้าบาทสิบบาท เฮ็ดแล้วแล้วก็เอามากำโอ้ ได้ฮอดปุ๋ย หากไม้ ได้ปุ๋ย ใส่ผักพร้อม เศร้าออกเกิน ยายลินสิเอาเฮ็ดเป็นปุ๋ย พี่น้องจ๋า อันฟังทั้งนี้เก็บไว้เอาไว้ถ้ากิน เดี๋ยวอันผักกาดตัวนี้ตัดหลายๆนี่ยายลินก็ สิเอาไปแจกอัน <coughs> สิเอาไป เฮ้ยไม่หยังเลย หลาย ยายลินก็สิเอาไปแจกอัน หมู่ค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องใหญ่หรอกสู เป็นปุ๋ยซะ ว่ามื้อนี้คือค้านคักค้านแน่จ้ะพี่น้องจังซี่ล่ะค่ะชีวิตอันบ่ว่าสิอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ค้านงมงงมงวยอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ฝรั่งผู้จังหนึ่งเขามักเฮ็ดสวนเขาก็มักแล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้จังหนึ่งเขา บ่มักเขาก็ คือว่าล่ะมักไผมักมัน มักบ่คือกัน เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนก็เพลิดเพลินเจริญใจไปเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มื้อนี้ก็ยายลินก็เฮ็ดเวียกไปนำเว้าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ หลายๆคนถามมาถึง การสู้ชีวิตอยู่จังหวัดอุดรธานี <laughs> รอดล้มรอดตายด้วยวิธีใด เป็นหยังคือได้รอดตาย อีหยังจังซี่นะคะพี่น้อง ยายลินสิเอามาเว้าสู่ฟังอยู่ เอา เอา หาบ่ทันก็สิเอาอันกรรไกรนี่ล่ะ คุเรียคุเรียคุเรียโลด <laughs> คุเรียคุเรียพะนะ เอาทั้งผลหมู่เจ้าหัวข่อยก็สิโคเล่โคเล่ขี้ดินอยู่ทั้งนี้ อู้ ไม่หยังดอกยายลินสิเอา กระถาง พริก มาลงนี่พี่น้อง เพื่อที่สิให้หากพริกอันหากจากกระถางพริก อันลงในขี้ดินพี่น้องค่ะยายลินต้องเตรียมการค่ะพี่น้องเพราะว่ายายลินสิกลับเมืองไทยนี่ มันสิยากเวลาเพิ่นมาดูแลให้ถ้าเกิดเฮาเอากระถางพริกมาลงไว้ในนี่อัน มันก็สิซอยอ่าอุ้มความชุ่มชื้นไว้ได้ดีค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ หากพริกก็สิได้ออกไปหากินโดยธรรมชาติของเขาเนาะค่ะเนาะการที่เอากระถางพริกลงในดินจั่งซี้มันมันเฮ็ดให้หากพริกมีความชุ่มเย็นค่ะพี่น้องมันบ่เอาคือจั่งเราเอาไว้ในกระถาง อุ๊ย เอา ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่นั่งรับชมรับฟังยายลินจนว่าจบคลิปนี้นั่งเฮ็ดเวียกนั่งเป็นกำลังใจซอยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อบางเทื่อก็อันเว้าหลายบางเทื่อก็เว้าน้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะแบ่งปันกันไปเนาะค่ะเนาะค่ะคลิปนี้ยายลินสิขออนุญาตบาดคำลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อบ่รู้ว่าสิเสียงดังส่ำใดเนาะค่ะเนาะอ่าช่วงนี้อากาศสีอ่าอ่อนลงแล้วยายลินก็คิดว่าคลิปยายลินก็สิเสียงดังขึ้นแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้านะคะยายลินขออนุญาตค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายมือดำปื้อๆบ๊ายบาย